สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้พี่ปูนำกำหนดการที่สำคัญนะคะสำหรับใครที่เตรียมตัวจะสอบตำรวจตรวจคนเข้าเมือง 2567 มาฝากกันค่ะสำหรับประกาศนะคะ ก็ประกาศไปเรียบร้อยแล้ว ใครที่ยังไม่ทราบรายละเอียดตรงไหนนะคะ ไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้นะคะ พี่ปูทำรายละเอียดผ่าประกาศออกมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ว่าสอบอะไรยังไงบ้างแบบละเอียดละเอียดนะ แต่วันนี้จะเป็นกำหนดการที่สำคัญสำคัญค่ะ มาสรุปให้น้องฟัง การรับสมัครนะคะของตำรวจตรวจคนเข้าเมืองเริ่มนะคะวันที่ 11 มีนาเริ่ม 10 โมงนะคะ ไม่ใช่เที่ยงคืนนะ เริ่ม 10 โมงนะคะ 11 ถึง 29 มีนาคมเท่านั้น แป๊บเดียวเท่านั้นเอง แล้วก็สามารถพิมพ์ใบชำระเงิน แล้วก็ชำระเงินได้ 11 ถึง 29 เช่นเดียวกันค่ะ เราสามารถพิมพ์บัตรประจำตัวสอบ แล้วก็ใบสมัครในวันที่ 3 เมษายนนะคะ และจะประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิ์เข้าสอบก็คือ 1 เมษายนประกาศที่นั่งสอบนะคะ วันที่ 7 เมษายนและมีการสอบข้อเขียนในวันที่ 8 เมษายนค่ะ จะมีการประกาศรายชื่อนะคะของผู้ผ่านข้อเขียนคือวันที่ 11 เมษายนและยื่นรายงานตัวนะคะ เตรียมเอกสารอะไรให้พร้อมก็คือ 18 เมษายนตรวจร่างกายจะอยู่ระหว่างวันที่ 25 ถึง 27 เมษายนค่ะ มีการสอบสัมภาษณ์ 24 พฤษภานะคะ ประกาศรายชื่อรอบสุดท้ายก่อนที่จะบรรจุก็คือ 11 มิถุนาและมีการบรรจุเลือกตำแหน่งในวันที่ 13 มิถุนา 67 นี้ รวดเร็วทันใจนะคะ สถานที่สำคัญสำคัญนะ พี่ปูจะบอกให้นะคะก็คือ สถานที่สอบข้อเขียนจะเป็นธรรมศาสตร์รังสิตนะคะ สถานที่ตรวจร่างกายก็จะเป็นโรงพยาบาลตำรวจ แล้วก็สถานที่สอบสัมภาษณ์นะคะ ก็จะเป็นสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองนะคะ ขอให้น้องๆโชคดี เซฟคลิปนี้ไว้เลยนะจ๊ะ ใครที่ตั้งใจว่า รอบนี้จะต้องติดตัวจริง ขอให้น้องๆโชคดีค่ะ